สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Manon Channel นะครับ คลิปนี้นะครับมีรถของ Majorette นะครับ เป็นซาเล้งเนาะ <laughs> นะเมืองนอกนะครับไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะครับ แต่ถ้าบ้านเราอย่างเงี้ยเรียกว่าพ่วงข้างซาเล้งแน่นอนนะครับอ่ะนี่ครับผมดูตัวรถกันเนาะนี่นะครับ ตัวรถก็จะเป็นเจ้ามอเตอร์ไซค์นะครับสไตล์บิ๊กไบค์เนาะเออนะครับ มีพ่วงข้างมาให้ด้วยหนึ่งอันนี่คนลงไปนั่งได้นะครับ ของ Majorette นะครับนี่นี่นี่ให้ดูเห็นไหม Majorette นะครับ ตั้งแต่ปีอะไรเนี่ย เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันสิบสอง เนาะรถหลายปีอยู่นะครับ สเกลหนึ่งต่อสี่สิบสาม นะ นี่นี่นี่เห็นไหมครับ เออ อ่ะ แยกตัวรถออกมาก่อนนะครับ รถมันสามารถแยกออกมาเป็นคนละชิ้นได้แบบนี้เนาะ ซึ่งตัวรถมอเตอร์ไซค์นี่ครับ เป็นงานของ Majorette เนาะ มีคำว่าอะไรเนี่ย บี ซี อาร์ นะครับ มอเตอร์ มีลายไฟด้วย มีขาคน แต่ไม่มีตัว แสดงว่ามันจะต้องมีตัวคนขับด้วยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย นี่แฮนด์ก็จะโค้งๆนะครับ เป็นพลาสติก อ่า ชิวหน้า ชิวหน้าก็เป็นพลาสติกใสนะครับ ล้อ ล้อเป็นพลาสติกแข็งเนาะ เป็นแม็กสามก้านนะครับ ไม่ใช่ยาง ท่อไอเสียนี่ออกสองปลายนะครับ สีเทาๆตรงนี้ อืม เบาะเป็นสีดำ ก็แจมๆอยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตัวพ่วงข้าง sidecar เนาะ นี่ครับ ก็จะมีโลโก้ ไม่รู้ว่าโลโก้ทีมแข่งหรือโลโก้อะไรนะครับ เจ้า บี ซี อาร์ เนี่ย มอเตอร์ นะครับ มีลายไฟ ล้อด้านข้างก็เป็นแม็กสามก้านนะครับ เป็นพลาสติก ไม่ใช่ยางเนาะ ด้านท้ายนี่ก็ไม่มีไฟท้าย ตรงนี้ก็จะมีตัวหนังสือนะครับ มอเตอร์อีกหนึ่งตัว แล้วก็จะมีก้านเสียบตรงนี้นะครับ เอาไว้ต่อกันเข้าไป ปึ๊บ นี่ เห็นไหม ก็จะกลายเป็นซาเล้งแบบสมบูรณ์แบบนะครับ คลิปนี้นะครับก็เอารถนะครับ มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนะ ของ Majorette นะครับ เออ ก็เป็นงานเก่าพอสมควรนะครับ มาให้เพื่อนๆดูกันเนาะ ถ้าถูกใจนะครับก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ